สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พีพัทยาครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ ฝักอะไรเอ่ยหล่นอยู่ใต้ต้นเต็มเลยนะครับนี่นะครับ ที่ผมจับให้ดูนะครับ นี่นะครับโอ้โห นี่นะครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับ นี่นะครับเต็มเลยนะครับนี่เขาร่วงมานะครับ นี่ผมจะรวบรวมเก็บนะครับ ให้เป็นกองเลยนะครับ เต็มใต้ต้นเลยนะครับ นี่นะครับ นี่ฮะโอ้โห เยอะมากๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ โอ้ยนี่ฮะ เป็นแบบใฝ่ฝันเลยนะครับ ในวัยเด็กๆเนี่ยโอ้ยเดินหาต้นนี้กัน ระงมเลยนะครับ ครับ นี่ครับ เป็นฝักเลยนะครับ ลูกยังไม่นี่ครับ นี่ฮะ โอ้ โยนไปนะครับ เขาสุกนะครับ แล้วก็หล่นลงมา เดี๋ยวจะให้ดูที่ต้นเขานะครับ แต่ตอนนี้ เก็บโยนก่อนครับ ทราบหรือยังครับว่าต้นอะไรครับคุณผู้ชมครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก ภาษาเขมรบ้านผมกี่เฮาเดิมเบง เดิมเบงสเกิร์เดิมเบง โอ้เจริญนะ เดิมเบงนี่ เป็นฝักเลยนะครับ อาจจะมุมกล้องอาจจะไม่สวยนะครับ อาจจะตักเก็บไป โยนไปนะครับนี่นะครับ เขาหล่นมานะครับ เนี่ย โอ้ย จนบางทีคนจะขึ้นเป็นลูกแล้วนะครับ นี่ฮะใต้ต้นก็ยังมีเต็มเลยนะครับนี่เพิ่งร่วงอุ้ย เอาที่เพิ่งร่วงใหม่ๆเดียวกันนะครับนี่นะครับ นี่ฮะ โอ้เยอะมากๆนะครับ นี่ฮะ โอ้ย เป็นฝักเลยครับเนี่ย บางอันก็ร่วงหมดเลยก็มีนะครับ เดี๋ยวไปแกะออกมานะครับ นี่ฮะ ยังอยู่นะครับ เยอะมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ ต้นมะค่าโมงเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วพ่อเขาก็เอา <laughs> แก้วมังกรมาพัน ก็ดีนะครับเนี่ยฮะกำลัง แก้วมังกรนี่กำลัง ออกลูกให้ก็ได้กินเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่คือมะค่าโมงนะครับกว่าจะปลูกได้ขนาดนี้นี่ต้องใช้ระยะเวลาหลายปีนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นนะครับ แล้ว ไอ้ที่แปลกไปกว่านั้น นี่แก้วมังกรฮะ แปลกแปลกเกาะไอ้ต้นมะค่าโมงนะครับ เลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องออกลูกได้กินนะครับ ช่วงนี้ฝนตกครับที่บ้านผมนะครับนี่ฮะมะค่าโมงสวยมากๆนะครับ แล้วนู่นครับฝักที่เขายังไม่ร่วงเต็มไปหมดเลยนะครับ ใครจะว่าจะเก็บไว้ทำพันธุ์นะครับ ถ้าเพาะเป็นแล้วจะแจกว่างั้น <laughs> คุณผู้ชมทักมาได้นะครับ FC ของพีพัทยานะครับ นี่นะครับ แจกอะไรเราแจกต้นไม้แจกให้กับไปปลูกดีกว่านะครับมะค่าโมงสวยจริงๆนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับจับจองได้นะครับ มาแบ่งนี่ฮะ ไปปลูกได้นะครับนี่นะครับฝักนี่ผมจะต้องเก็บให้เกลี้ยงเลยนะครับ ใส่ถุงปุ๋ยไปว่าอย่างนั้นเดี๋ยวลองไปเพาะดูนะครับ นี่ฮะร่วงมากระทางรถเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เก็บนะครับนี่ฮะเต็มเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้ยแล้วก็ ดูต้นเขาสิครับ ต้นนี้ผมก็เคยถ่ายลง YouTube มาแล้วนะครับ นี่มะค่าโมงนะฮะ <laughs> เดิมเบงนะฮะเดิมเบงนี่ ที่แปลกคือแก้วมังกรนะครับเลื้อยเต็มต้นเลยนะครับ นี่ครับ อยู่งี้คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ กะหินนี่หินนะครับอันนี้คือลูกมันนะครับที่ตกมานี่นะฮะแกะไม่ได้กับพื้นเยอะมากๆนะครับนี่ครับผมเก็บรวบรวมนะครับ เต็มเลยนะครับนี่ครับ เพียบเลย นี่ก็ฝักนี่ก็ทิ้งไปครับ ต้องไปแช่น้ำนะครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับนี่ฮะ นี่อันนี้ก็ใช่ครับเนี่ยอุ้ยอยู่ นี่ฝังดินเลยนะครับ ก็นี่คือทางจอเอาก็ <laughs> นี่ก็ฝังดินเลยครับต้องหาอะไรมาแงะนะครับ นี่ฮะอันนี้หล่นมานานแล้วนะครับฝังดินไปในดินเลยนะครับเนี่ยหาอะไรมาแงะ นี่ฮะเพียบเลย นี่ครับคุณผู้ชมครับ เก็บลูก ที่ก็ตกใต้ต้นนะครับก็มาเห็นลูกนี้ครับกำลังเป็นพอดีเลยนะครับว้าว เสร็จเรานะครับ รอยเขาเจริญเติบโตอีกสักหน่อยนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ย้ายไปได้นะครับ นี่คือลูกมะค่าโมงนะครับซึ่ง โผล่เหนือดินมาแล้วนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้คือตัว ที่เขาติดกับหัวลูกมันนะครับยังเห็นสภาพเลยนะครับว่า นี่คือต้นมะค่าโมงที่กำลังเกิดขึ้นใหม่นะครับ เนี่ยอยู่ใต้ต้นเนี่ยถ้าเราไม่เก็บไปเขาก็จะ ขึ้นตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับนี่นะครับ มันเป็นชีวิตที่ หาไม่ได้อีกแล้วนะครับในนี้นะครับ ลองหันมานะครับช่วงวิกฤตโควิด -19 นี้ก็ผมว่านะครับกลับบ้านนะครับมา เดินรอยตามพ่อหลวงของเรานะครับทำสวนเป็นชาวสวนเหมือนพีพัทยานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต้นข้าวนะฮะที่กำลังหวานนะครับว่า ได้ฝนแล้วเขาจะขึ้นสวยขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย นี่คือต้นมะขามโมงนะครับคุณผู้ชมครับมีอยู่ต้นเดียวจริงๆนะครับ นี่ฮะคุณภรรยานี่ก็เดินเด็ดพริกเดินเก็บชะอมนะครับ เป็นบรรยากาศที่หาไม่มีอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็นี่คือสระที่ผมขุดนะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับ ไม่ใช่ปีที่แล้วครับต้นปีเนี่ยตอนขุดตอนเดือน กุมภานี่เองนะครับ ไอ้ตัวนี้ลึกลงไปประมาณเกือบอกเลยนะครับเนี่ยน้ำขนาดนี้แล้วนะครับ ที่ได้รับฝนมานะครับ ก็มี ดินถล่มบ้างนะครับคือเราไม่ได้ทำคันสระนะครับก็คุยกับพ่อแล้วเดี๋ยวต้องหาดินมากลบนะครับไม่งั้นมันจะแตก ไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ผมกำลังจะเริ่มนะครับ นี่คือมาขอกล้วยมาขอกล้วย เจกสเดย์เนาะ โอ้ย หอมท้อง มันดู นะครับ และนี่ครับพ่อก็ปลูกแตงไทยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือแตงไทยที่พ่อปลูกเก็บขายได้ทุกวันนะครับ นี่แตงไทยลูกใหญ่มากๆนะครับ นี่ก็คุณลุงมาเอาต้นกล้วยหอมทองไปปลูกนะครับ นะ อันนี้คือ แตงไทยที่พ่อหว่านเอาไว้ พื้นที่ตรงนี้คือขุดสระแล้วก็เอาดินขึ้นมานะครับ แล้วก็กำลังจะหว่านเป็นหลุมๆอีกนะครับนี่นะครับ พื้นที่ตรงนี้ของ ที่พ่อเขาแบ่งให้นะก็คือคนละ13ไร่นะครับลูกๆได้เท่ากันนะครับ เนี่ยฮะแบ่งเป็นล็อกๆไปนะครับ ส่วนก็การทำนานี่ก็นี่ฮะในส่วนตรงนี้นะครับ นี่ฮะนี่คือดงแตงไทยของพ่อนะครับ นี่เพิ่งปลูกเองนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับ แล้วกล้วยนะกล้วยหอมทอง ทั้งสวนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ หว่านแล้วนะครับนี่นะฮะโอ้โหผมเห็นต้นข้าวแล้วผมมีความสุขนะครับ ปีนี้ผมปลูกข้าวกินเอง <laughs> นี่นะครับแต่ยังไม่ได้ทำนะครับ ใช้การโอนตังให้พ่อนะ ครับนี่ครับ ก็ให้พ่อเขาจ้างรถมาไถนะครับแล้วก็จะ ซื้อหัวเขาเรียกหัว เขาเรียกข้าวต้นพันธุ์นะครับนะครับซื้อมา6กระสอบนะครับเนี่ยในพื้นที่ตรงนี้ประมาณ10ไร่ ครับ นี่นะครับ เป็นแนวตรงนู้นถึงต้นตาลนู่นเลยนะครับริ้วลิบเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็นี่นะครับ ได้ฝนนะครับแล้วข้าวเขาก็แย่งกันแบบโอ้โหชื่นใจมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะ นำความเคลื่อนไหวที่นาแปลงนี้มาฝากคุณผู้ชมเรื่อยๆนะครับ ติดตามช่องผมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ สำนึกรักบ้านเกิดนะครับนี่นะครับกลับมาบ้านนะครับ นี่ฮะ นี่คือ ถนนที่เราตั้งใจจะให้เป็นถนนนะครับ ฝั่งนี้ก็ของพี่สาวเขานะครับ พี่สาวที่พ่อเขาแบ่งให้ก็คือคนละ13 ไร่นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ที่ผม เขาก็หว่านแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ โดยการทำทางคนละครึ่งคนละ2 เมตรนะครับ ก็ได้ทางนู่นเลยครับถึงเดินทะลุถึง ต้นตาลเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็คือฝั่งของ ที่นาของผมเองนะครับ ของภรรยาพูดผิด <laughs> ที่ของภรรยามรดกของเมียว่างั้นนะครับ ผมไม่มีที่นานะครับ ต้องอาศัยเมียแหละครับ ตอนนี้นะครับ อยากทำนามานานแล้วนะครับ ได้ทำนาสมใจแล้วงานนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวตอนเก็บเกี่ยว เดี๋ยวตอนหว่านปุ๋ย เดี๋ยวตอนสูบน้ำเข้านานะฮะอุ้ยนะครับ ต้อง ก็เหมือนกับตอนนี้การปลูกข้าวก็เหมือนกับตอนนี้ก็คือกำลังเป็นเด็กเล็กนะฮะต้องประคบประหงมนะครับ ต้องให้ปุ๋ยต้องให้น้ำนะครับ ถ้าเทวดาใจดีก็ต้องตกมาบ่อยๆนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ต้องเตรียมน้ำที่เราขุดสระเอาไว้นะครับ ดูดเข้ามานะครับ พื้นที่ตรงกลางตรงนี้ผมก็ตั้งใจจะปลูกต้นไม้เป็นแถวยาวไปเลยนะครับ อันนี้เขาเพาะอยู่ก่อนเราอยู่แล้วนะครับนี่นะครับ ก็สวยดีนะครับเนี่ยนะครับ ผมเดินมาจน ไกลสุดลูกหูลูกตานะครับ เดี๋ยวผมกลับไปนะย้อนกลับไป นู่นทางนู่นเลยนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ โอ้ย เห็นต้นข้าวขึ้นขนาดนี้เราก็ชื่นใจนะครับนี่นะครับ เห็นดินเปียกๆไหมครับคุณผู้ชมครับไอ้นี่คือ ฝนนะครับ ได้รับฝนแล้วก็พอฝนตกมาเขาก็ซึมลงไปนะครับ คอยฝนเทลงมาอีกฝนเทลงมาอีกนะครับ นี่แหละครับทุ่งนาบ้านฉันนะครับ มีโอกาสก็ กลับบ้านนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมี ที่ไร่ที่นา มีพ่อมีแม่รออยู่นะครับ ช่วงวิกฤตโควิด -19 อย่างนี้นะครับ อย่าดักดานอยู่ในเมืองหลวง อย่าอยู่เพื่ออดตายหรืออยู่เพื่อ อะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวพอ เขาฟื้นฟูพออะไรแล้วก็ค่อยกลับมาทำอีกทีก็ไม่สาย ดีไม่ดีคุณกลับมาสู่ชนบท คุณมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนของคุณเอง คุณอาจจะ มีความสุขและไม่อยากกลับไปเมืองใหญ่ๆ ไปทำงานเป็นพนักงานประจำอีกแล้วก็เหมือนกันนะครับ ผมมีความสุขนะครับ ที่ได้ลาออกจากงานประจำแล้วก็มาทำนานะครับ นี่นะครับ ผมเดินไปเรื่อยๆนะครับ คุยกันไปนะครับคุณผู้ชมครับ ดูกันแบบยาวๆคลิปนี้นะครับ เมื่อกี้ก็เห็นต้นมะค่าโมงเห็นแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ นะฮะเดี๋ยวผมจะเจาะเฉพาะต้นมะค่าโมงเป็นคลิปเดียวไป นะครับ เนี่ยฮะเดินยาวมาเลยนะครับ นี่ฮะ ให้ดูต้นข้าวตอนนี้เก็บไว้นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ภาษาเขมรบ้านผมสแร่สแร่ก็คือนาที่นาสแร่ นะครับ อันนี้มีทำนบ เวียสแร่พลือสแร่อันนี้พลือสแร่พลือสแร่คือคันนานะครับเนี่ยฮะ นี่คือพลือสแร่นะครับคันนา ที่ยังไม่สิ้นสุดนะครับนู่นเลยผมพาจะพาเดินไปสุดเลยนะครับ เนี่ยฮะ นี่คือที่พักจริงๆแล้วผมก็ต้องอยากจะเกรดให้มันใหญ่กว่านี้นะครับ เนี่ยต้องมาทำให้มันเป็นแบนๆนะครับ ที่นั่งพักได้นะครับ เนี่ยโอ้ยไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับ ไปต่อครับ ที่ตรงนี้เป็นที่มีโฉนดนะครับผมว่ารางวัด เรียบร้อยดึงหลักดึงอะไรนะครับ เพื่อความสบายใจในการทำนา <laughs> แบ่งอาณาจักรแบ่งเขตของใครของมันนะครับ เนี่ยฝั่งนี้เขาก็สวยมากๆเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ข้าวสวยนะครับ มีถนน แบ่งขั้นกลางนะครับคุณผู้ชมครับ ทำมรดกไว้แบ่งให้ลูกหลานว่าอย่างนั้นเนาะ กลับมาอยู่บ้านนะครับมีความสุขนะครับคุณผู้ชมครับรับรองได้ ถึงแม้ว่าจะร้อนไปหน่อย <laughs> นะครับ ช่วงนี้คือช่วงผ่อนปรน เรียกว่าช่วงผ่อนลงมานะครับเดินทางได้ก็เดินทางนะครับ แล้วก็ต้อง ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ กักตัวนะครับมาก็ต้องกักบริเวณ ไม่ต้องไปไหนนะครับ สวมหน้ากากแล้วก็ใส่แมสนะฮะแล้วก็ล้างมือ นะครับ อยู่ทุ่งนานะครับไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร นะครับ นี่ครับนี่ก็มีอีกล็อกหนึ่งแล้วนะครับโอ้แบ่ง เป็นทำนบสองล็อกนะครับ นี่ฮะ ดูกันยาวๆนะครับเดินให้สุดที่นาไปเลยนะครับผมเคยนับก้าวนะครับ จากที่ผมเริ่มสตาร์ททางนู้นมาจนถึงที่นี่นะครับประมาณ509นะครับ509นะครับเคยนับลองนับดูนะครับ นี่ฮะ ต้นตาลนี่ก็จะอนุรักษ์รักษาไว้นะครับ หายากนะครับต้นตาลนะครับ สงสารบางคนเขาไปเผามันผม หดหู่นะฮะมีรอยเผานะครับ เนี่ยแต่ตาลที่นาผมตรงนี้มีลูกตาลให้เก็บนะครับ แพลนผมนี่อยากจะทำ ขุดเป็นร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำโมเดลนะครับแต่ต้องรอให้ ผล เก็บเกี่ยวปีนี้มันผ่านไปก่อนนะครับ นู่นนะเก็บเกี่ยวจนนู่นเลยล่ะครับ ธันวามกราโน่นนะ นี่ฮะ ข้าวพันธุ์อะไรเขาเรียกข้าวพันธุ์6กระสอบหว่านได้เกือบ10ไร่10ไร่เลยนะครับนี่ครับ จ้างคนหว่านนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับผมเดินมาจนจะสุดแล้วนะครับ นี่ต้นตาลนะครับ นี่เขาแบ่งถนนเป็น ชัดเจนนะครับ คนละครึ่งคนละ2 เมตร เป็นรูปร่างของถนนนะครับ นี่มาจนถึงนี่เลยนะครับตรงนี้คือหลักโฉนดเลยนะครับ นี่ฮะ ที่ปักขาวๆเนี่ยคือตำแหน่งของโฉนดนะครับ ผมจ้าง เขาเอาหลักมาปักตรงโฉนดนะจะได้ ให้รู้ว่าอาณาเขตของเรานะครับนี่คือหลักโฉนดเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะสิ้นสุดแล้วนะครับนี่ครับไกล สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ นี่ดูข้าวนะครับ นี่คือน้ำที่เขาซึมเข้าไป อย่างนี้คือเป็น 100% นะครับคุณผู้ชมครับทำนาไม่ยากเลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีนะครับ